ใช่ใช่เพราะว่า โอ้โห เอส ไอ ก็เยอะเหลือเกิน
เรามีคนมาเกิดใหม่ เฮ้ยแต่ฆ่าแท้งได้ก็จะได้วิชได้อะไรนะ
ได้เซิร์ชดิฟิฟได้เยอะอะ โอเค แต่เขาอาจจะไปเกิดใหม่นะ เฮ้ยถ้าเกิดขึ้นได้ขึ้นเลยนะ โอ้โห <laughs> อ่ะเพื่อนมาเกิดแล้วเปี้ยอ๋ออ๋ออ๋อโอเค ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย แจ็คกี้ซ้าย เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ จะเข้าบ้านกันละ โอ้โห แทงมาแล้วแทงมาอือหือ อือหือ อือหือ มีคนเข้า safe house แล้ว แค่อยู่อยู่กับฉันฉันไป safe house
โอ้ my god. <laughs>